สาวเมืองชล ขายกะเพราจานยักษ์แค่ สิบ บาท เติมข้าวได้ไม่อั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ซอยประปาไร่กล้วยศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ตรงข้ามกับตลาดบิ๊กฟู้ดมีร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งที่เปิดอยู่ในตึกแถวกำลังเป็นที่โด่งดังในกระแสโลกโซเชียล ถึงความเยอะของปริมาณอาหารและความแปลกของภาชนะที่นำมาใส่อาหาร แต่ราคาเทียบเท่ากับอาหารตามสั่งทั่วไป ซึ่งสวนกระแสกับสภาพเศรษฐกิจและราคาวัตถุดิบตามท้องตลาดที่สูงขึ้น ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงไปสำรวจถึงความแปลกของร้านดังกล่าว พบนางสาวสุพิษ เทาสิริ หรือเจ๊ปุ๋ม อายุ ยี่สิบแปด ปี สาวสวยเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่าตนเองได้เปิดร้านมาได้ สี่ เดือน ซึ่งยอดขายไม่ดีจึงเกือบจะปิดกิจการไปแล้ว แต่ก็ได้ปรึกษาครอบครัวว่าจะทำอย่างไรถึงจะเพิ่มยอดขายให้ร้านสามารถขายต่อไปได้ จึงเกิดแนวคิดที่เปลี่ยนมาใช้ถาดในการใส่อาหาร ซึ่งได้เปลี่ยนมาแล้วกว่า หนึ่ง เดือน มียอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า สองร้อย ถาดต่อวัน โดยการใช้ถาดใส่อาหารตามสั่งของร้านเพื่อชูเป็นจุดขาย รวมทั้งร้านจะให้ปริมาณที่เยอะมาก แต่ก่อนเคยใช้จานในการใส่อาหาร เวลาใส่แล้วดูพูนดูเยอะก็จริง แต่ไม่น่ารับประทาน จะมีเศษอาหารตกอยู่บนโต๊ะแทบทุกครั้งที่ลูกค้านั่งกิน แต่พอมาเปลี่ยนใช้ถาดใส่พร้อมใบตองรองอาหารแล้ว ก็ทำให้ดูน่ารับประทาน เศษอาหารที่เคยตกอยู่บนโต๊ะก็หายไป รวมทั้งลูกค้าก็ให้ความนิยมที่จะเข้ามารับประทานอาหารมากขึ้น พร้อมทั้งถ่ายรูปแชร์ขึ้นไปในโลกโซเชียลอีกด้วย นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่สร้างจุดขายให้กับสินค้าตัวเองได้ดีเยี่ยมเลยจริงๆเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน